างมีอยู่สองคะแนนก็โค้ชชวพลหรือโค้ชเทเวศกมลศิลป์นะครับทำงานร่วมกับโค้ชประเสริฐช้างมูลล่าสุดเนี่ยไปเยือน อยุธยาชนะมา สองหนึ่ง นะครับหยุดสถิติในการแพ้รวดนอกบ้านเรียบร้อยวันนี้เจอในบ้านแล้วก็รับมือกับเดอะทีเล็กซ์ขอนแก่นของโค้ชจักริดบุญคำแล้วก็โค้ชรุ่งโรจน์สว่างศรีก็ถือว่าเป็นโค้ชคู่ด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ เจ้าบ้านในชุดเสื้อสีเขียวได้ลุยก่อนและจังหวะยิงลูกนี้ของคูบาคูลิบาลี่นะครับโชมาน่าคูลิบาลี่นักเตะตัวใหม่ที่มาจากเกษตรศาสตร์ยิงหลุดกรอบออกไป จากฟรีคิกครับของพรันยูโอ้โหต้องพุ่งปัดแล้วครับจังหวะเซฟตรงนี้ของนฤทธิ์ทวีกุลครับ ก็ป้องกันลูกฟรีคิกของทางลำปางไว้ได้จะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับนฤทธิ์ยังพุ่งปัดไว้ได้ ก็ขอนแก่นเป็นหนึ่งในสองทีมที่ยังไม่ชนะใครนะครับอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมีอยู่สองคะแนนครับ ลำปางก็เลยลุยหนักเลยครับวันนี้ถือว่าเล่นในบ้านจังหวะลุยมาแล้วอืมไป หนีบบอลนะครับอนุพันธ์เกิดสมพงษ์ จากจังหวะที่คูลิบาลี่ลุยเข้าไปครับเนี่ยครับดูจังหวะของอนุพันธ์ที่ตามคูลิบาลี่มาแล้ว บล็อกลูกนี้ได้แล้วไปหนีบบอลครับนี่ครับก็เป็นลูกโทษสองจังหวะนะครับเป็นฟรีคิกสองจังหวะในกรอบเขตโทษแหละแบบนี้ โอ้โหก็เป็น จังหวะที่ ไปขัดขวางการเล่นแล้วก็ทำให้อาจจะเกิดอันตรายกันได้นะครับฟรีคิกแบบนี้ต้องต้องสองจังหวะครับถ้าจะเป็นประตูโอ้โห แต่พอเขี่ยบอลแล้วกลายเป็นสมศักดิ์มุสิกพันธ์นะครับที่ยิงก็เหมือนจะฉลับครับ หลุดข้ามคานออกไปนี่ครับนะครับฉลับกำแพงครับ โอ้ลำปางบุกหนักเลยครับจังหวะในกรอบเขตโทษ มาในกรอบเขตโทษหักเข้ามาได้ขวาเราติดบล็อกซ้ำอีกทีติดเซฟครับโอ้โห สองจังหวะซ้อนๆของสมศักดิ์อีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่สามารถเจาะประตูขอนแก่นได้นี่บุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับลำปาง จากจังหวะที่ หักให้มาของเรนชิยามากุชินะครับนักเตะญี่ปุ่นแล้วสมศักดิ์ได้ยิงสองทีติดบล็อกโอ้โหบุกอย่างหนักเลยครับลำปางจังหวะขึ้นมา ขึ้นมาคนเดียวตรงนี้ รอเพื่อนอยู่ครับสมศักดิ์แล้วไหลมาในกรอบเขตโทษดักลาสยิงลูกนี้มุมไม่มีแล้วครับโดนปิดมุมไว้หมด โอ้โหลำปางบุกหนักเลยครับแต่ก็ยังยิงประตูในครึ่งแรกไม่ได้ครับเสมอกันศูนย์ศูนย์ สองทีมนี้เจอกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าใครเล่นในบ้านแพ้ทั้งคู่นะครับเจอกันนัดเปิดสนามที่บ้านขอนแก่นลำปางชนะ สองศูนย์ นัดปิดฤดูกาลเนี่ยลำปางเล่นในบ้านขอนแก่นบุกมาชนะ สามสอง ครับแต่วันนี้เนี่ยสถานการณ์มันปรับเปลี่ยนไปครับลำปางมาดีจริงๆ โอกาสยิงในครึ่งหลังจากสมศักดิ์ก็ข้ามคานออกไป เกม ในยุคของโค้ชประเสริฐสามนัดเนี่ยชนะสองแพ้หนึ่งนะครับสำหรับลำปาง ส่วนในยุคของทางโค้ชจักริดนี่แพ้รวดมาสามนัดโอกาสในครึ่งหลังมีบ้างครับจังหวะยิงของรณยศนะครับที่ ไปติดเซฟเนี่ยครับแล้วก็จังหวะซ้ำสุดท้ายเนี่ยโอ้โหข้ามคานไปเยอะครับรณยศ ดูจังหวะของทาง ลำปางบ้างครับหลุดเดี่ยวโอ้โหจังหวะแปรตรงนี้ของสมศักดิ์วันนี้ยิงยังไงก็ไม่เข้าครับ โอ้โหฝั่งของทางนฤทธิ์ทวีกุลเนี่ยเซฟกระจุยเลยแล้ว <laughs> จังหวะสุดท้ายคูลิบาลี ไปชนทางด้านของนฤทธิ์เลยครับไม่ล้ำหน้าครับแต่ว่าหลุดมาเนี่ยโอ้โหนฤทธิ์ออกมาเร็วมากนะครับบังไว้แล้วก็ไปเขี่ยบอลเข้ามาในกรอบเพื่อรับ คูลิบาลีแกชนเต็มๆเลย พยายามสุดๆครับลำปางแต่ก็ยังไม่ได้ ปีนี้เล่นเกมเหย้าไปสามเกมนะครับก็แพ้นัดแรกให้กับศุลกากรแต่ว่าสองนัดล่าสุดเนี่ยชนะรวดนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเกมในบ้านเริ่มกลับมาครับลำปางแต่เกมนี้ประตูแรกต้องมาก่อนโอ้โหอีกครั้งของทาง สมศักดิ์ที่ยิงไปติดเซฟโอ้โหแล้ว น่าเสียดายในจังหวะซ้ำด้วยครับที่มันไปติดบล็อกอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับ อ่าครับดูขอนแก่นบ้างครับจังหวะลุยขึ้นมาบอลยาว เก็บได้แล้วหาจังหวะคอสมาได้โหม่งคนเดียวโอ้โหแต่เบาเหลือเกินครับ คาบรีไอมานครับนักเตะตัวใหม่ที่มาในเลขสองแล้วก็เป็นตัวสำรองในเกมนี้ครับโหม่งเบาไปหน่อย ลำปางมาบ้างจังหวะซ้าย มันข้ามไปหมดเลยครับ แล้วในกรอบเขตโทษของปรมัตถ์ยิงอีกทีก็เข้าข้างตะข่ายครับโอ้โอกาสแทบจะสุดท้ายในเกมนี้ครับ ไม่ได้ครับลำปางบุกกระหน่ำทั้งเกม พยายามที่จะหาประตูแต่จบเกมด้วยการเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับลำปางกับขอนแก่น FC ก็ลำปางเก็บเพื่อเป็นสิบคะแนนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าในยุคของโค้ชประเสริฐนี่จากสิบแต้มเนี่ยเป็นยุคของโค้ชประเสริฐถึงเจ็ดคะแนนส่วนขอนแก่นครับนี่คือแต้มแรกนะครับในยุคของโค้ชเจจักริดก็ได้แต้มแรก